สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Frogy Fluke Channel กันนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะไป ถอยซีรีส์ใหม่นั่นเอง
ถอยรถเหรอครับ
จมูกครับผมคุณผู้ชม
เย้ ยาฮู
หลังจากที่เราไม่มีจมูกกันมาเป็นระยะเวลา ยี่สิบสอง ปีคือวันนี้ฟุกจะมีจมูก
นี่นะโซ
เย
เย้คือแบบ
้
อยากเอาเมียใช่ปะ
เรา ไม่เราไม่ได้อยากมีเมียเราก็แบบต้องใช้หน้าตาในการเข้าหาสังคมอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำกันเป็นธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเออแล้วตอนนี้เราก็รอเพื่อนอยู่แล้วเพื่อนก็เหมือนจะมาแล้วด้วยเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
ลงค่ะ วิ่งครับเลย
เย้นี่คือเฟิร์นนะครับผม และนี่ก็คือกำลังใจของเราเลยทุกคนเห็นไหมต้องแจก ไอจี
เอาสิ
ป่ะเนี่ยคนนี้ต้องแจก ไอ จี ไหม เออเอาดีนะ อ่ะพอแล้วแหละ
เอ้า
พอแค่ไหนพอ
อย่าหึงเราขอร้อง
ไม่ได้ไม่ได้ นี่ ตอนหมออ่ะนัดเราไว้เป็นเวลาประมาณ เที่ยง เที่ยงแหละเออแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วนะ
อืม เที่ยงสี่สิบหก
เที่ยงสี่สิบหกนาทีก็คือเราก็ เลทไปนิดนึงแต่เราก็เออด้วยความที่แบบรถมันติดไงนะการทำเนี่ยเห็นไหมจะทำจมูกมันต้องมีอุปสรรคอะไรหน่อยมันจะดูแบบท้าทายไงใช่ไหมเออใช่เดี๋ยวพอเนี้ยเราก็จะขับรถกันไปก่อนแล้วเพราะวันนี้รถติดมากด้วย
ไม่นิด สิ ฟุกทำหน้าเหมือนอยากทำหน่อยเร็ว
มันอยากทำนะแต่มันก็กลัว
เอาหน้า
โอ้ยตื่นเต้นว่ะ จะเต้นแบบตุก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 แล้วปวดฉี่ว่ะ มือสั่นหมดแล้วถ้าวอล์กนี้มือสั่นก็คือนั่นแหละ
เมื่อกี้เห็นป้าย
กลัว
ตอนหมอทำก็ถือไปด้วยนะ
ไปแล้วนะไปแล้วนะกลัวว่ะ
เดี๋ยวไปหาที่คลินิกต่อ
ไปแล้วบ๊ายบาย
เจอกันที่คลินิก
แยกนี้ตรงหรือว่าเลี้ยวอ่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็ทำเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าหมอคือมือเบามากแบบฉีดยาชาคือไม่เจ็บเลย แล้วก็ มันก็จมูกของพวกก็โอเคเป็นคนที่เนื้อน้อยไงนะเพื่อนๆแต่มันก็ โอเคมันทำได้ประมาณนี้แหละก็โอเคเดี๋ยวก็รอดูก่อนว่ามันตอนยกออกมาแล้วจะเป็นยังไง นะตอนนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มตึงๆแล้วก็เริ่มปวดๆบ้างแล้วนะครับเพื่อนๆ
ก็
ทำจมูกแต่มาเก่งที่คอ
เดี๋ยวฟุกก็จะไปเดินเซ็นลาต่อนะคะ
ใช่ก็คือ
ว่าดูกันว่าจะไหวเหรอ
ก็คือก็น่าจะไหวแหละแต่ว่า ก็เริ่มปวดๆแล้วนะ
ภารกิจของ
กินยาสิ ไม่หรอก พี่ฟุกทำคลินิกเนี่ยเพราะว่าหมอหล่อหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าหล่อ
บ้าอ้าวเลยไปชนที่ขำดิ
เออเออเออเอ้ยขอโทษ
เออไปชนที่ขำดิ รู้สึกว่าอ้าปากมากไม่ได้เลยอ่ะ
ก็คือจะกินอะไรไม่ได้นะคะกินได้แต่โจ๊ก
ใช่รู้สึกว่าอ้าปากได้นิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆอ่ะ
คือกินได้แต่โจ๊ก
ฟุกแต่ว่าฟุกกินเราได้นะเราแบบกระดูกกรุบกรุบ
อ่
เนี่ยยิ่งฟุกหล่อมันยิ่งเร้าใจเราอะ
ก็จะติด
กะจะทำดั้งให้ผู้ชายผู้ชายตอมแต่ตอนนี้มีแต่ผู้หญิงตอมจ้า
ละ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเป็นวันๆเลยจนกว่ามันจะหายบวมแล้วว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราไป
นี่
หาอะไรกินกันก่อนแล้วพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันด้วย
ตรงรถเมล์ เลี้ยวซ้ายชิดซ้ายไว้
ดูเพื่อนๆน่ารักกันมาก เดี๋ยวไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวมารีวิว
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย และนี่นะครับผมก็เป็นสภาพหลังจากที่ฟุกผ่าตัดกันเป็นวันแรกนะครับผม คือตื่นมาตกใจมากว่านี่ใช่ตัวเองหรือเปล่า คือตื่นมาหน้าบวมมาก จนแบบเอ้ย ฟุกหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่หรือเปล่า ใช่ฟุกหรือเปล่าอ่ะ คือตื่นมาก็ ตาปิดไปเลยข้างหนึ่งอ่ะเพื่อนๆ ก็คือเห็นเป็นลางๆอ่ะ แล้วยิ่งฟุกเป็นคนที่แบบว่าบวมง่ายช้ำง่ายด้วยก็น่าจะ อืม เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ตอนนี้ฟุกก็กินยาอะไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ประคบเย็นควบคู่ไปด้วยนะครับผมเพื่อที่จะให้ อาการบวมมันยุบลงไปบ้างนิดนึงอะไรอย่างนี้ เราก็ต้อง ทนกันต่อไปนะครับ ถ้าเราถ้าเราอยากจะดูดี เราก็ต้องทนกันต่อไปนะครับผมนี่ขนาดฟุกคุยฟุกยังรู้สึกแบบว่าฟุกเหมือนฟุกหลับตาคุยอ่ะ เหมือนฟุกไม่ได้มองอะไรเลยอะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเราก็ลองมาดูของพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับผมเราก็จะติดตามผลกันไปเรื่อยๆเลย จนกว่าจมูกเราจะยุบบวมนะครับผมยังไงวันนี้เดี๋ยวฟุกไปก่อนนะครับผม แล้วมาเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้ครับ บาย ก็เป็นสภาพวันที่สองหลังจากที่เราผ่าตัดกันมานะครับ คือเมื่อวานเนี่ยคือหน้าฟุกอะมีอาการที่บวมมากๆเลยใช่ไหม แต่ฟุกไม่รู้นะว่าวันนี้อาการบวมมันลดลงหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อวานตาข้างเนี้ยฟุกอะแบบ แบบเหมือนแบบจะลืมไม่ค่อยได้ แต่ว่าวันนี้โอเคมันก็แบบ ลืมได้แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ที่ตามมาก็คือมันก็จะมีรอยเห็นไหม รอยช้ำๆแดงๆอะไรเงี้ยหนักขึ้น เราก็ต้องกินยาแล้วก็ควบคู่กับการประคบไปด้วยนะครับ จนกว่า มันจะ ยุบลงแล้วก็จะดีขึ้นกว่านี้ ตอนนี้ก็ ทนกันต่อไป และหน้าฟุกตอนนี้คือมันมากๆเลยทำอะไรไม่ได้ได้แค่เช็ดหน้าด้วยน้ำเกลือนะครับ แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือสิว เนี่ยเริ่มมาแล้วสิวเริ่มมาแล้วด้วย อืมทำอะไรไม่ได้ ทนกันต่อไป เดี๋ยวเราจะมารอดูผลอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับ ว่าจะบวมขึ้น หรือว่าจะยุบลงหรือจะยังไง เดี๋ยวเรามารอดูกันวันพรุ่งนี้นะครับผม <coughs> เสียงไปแล้ววะเนี่ย <coughs> บ๊ายบาย ก็คือฟุกรู้สึกว่าหน้าฟุกตอนเนี้ยก็ หายบวมแล้วก็มันเปลี่ยนที่จากบวมตรงตาไปบวมตรงแก้มแทนก็ยังคงสภาพหน้าอ้วนอยู่เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็เนี่ยเห็นไหมตรงตาเพื่อนๆเห็นปะ ก็ยังคงมีรอยช้ำอยู่นะครับผม เราก็ต้องประคบเย็นกันอีกต่อไป แต่ว่าวันนี้คงเป็นวันที่ฟุกจะประคบเย็นกันเป็นวันสุดท้ายแล้วแหละ และส่วนในวันพรุ่งนี้เขาก็บอกว่าเริ่มที่จะประคบอุ่นได้แล้วนะครับ เพื่อที่จะให้ไอ้รอยช้ำตรงตาเนี่ยมันได้หายไปนะครับ เห็นไหม ดูดิ ตรงด้านข้างก็ มองไปตรงด้านข้างก็เหมือนมันไม่ใช่หน้าฟุกอะฟุกยังมองหน้าตัวเองฟุกยังขำตัวเองอยู่เลยเนี่ยเพื่อนๆเอาจริงๆเนี่ยแต่รอยสิวก็เยอะเหมือนกันนะถ้าเพื่อนๆคนไหนมีแบบครีมที่ช่วยรักษารอยสิวรอยดำรอยแดงอะไรเงี้ยช่วยแนะนำมาหน่อยนะคือเครียดจริงๆนะโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูติดตามผลอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สภาพของวันที่สี่นะครับก็ยังคงคอนเซปต์หน้าอ้วนหน้ากลมหน้าบวมอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับผม แต่ฟุกก็รู้สึกว่ามันโอเคขึ้นแล้วแหละ เราก็เปลี่ยนจากที่สามวันแรกเราประคบเอ่อประคบเย็นใช่ไหมแต่วันนี้เราก็สามารถที่จะประคบอุ่นได้แล้วเออแล้วก็เมื่อคืนอ่ะฟุกเพิ่งมาสังเกตอะว่าตรงใต้ตาของฟุกอะมันมีรอยเขียวๆช้ำๆเพิ่มขึ้นด้วยทุกคน แต่ว่าฟุกก็ต้องแบบคอยประคบประคบกันไปเรื่อยๆแล้วก็คอยกินพวกเอ่อยาใบบัวบกพวกน้ำมะพร้าวแล้วก็พวกเอ่อน้ำฟักทองอะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้มันหายเร็วได้มากที่สุดนะครับ แล้วตอนนี้ฟุกก็รู้สึกว่าผมฟุกแบบ มันมันมากเลยอะไม่ได้สระผมเลยฟุกรู้สึกแบบคันหัวมากอะอึดอัดแล้วเนี่ยรู้สึกไม่สบายหัวเลยอะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูผลอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับผมว่าจะออกมาเป็นยังไงเออแล้วก็พรุ่งนี้วันที่ห้า หมอเขาบอกแล้วแหละว่าให้เราสามารถถอดเฝือกตรงนี้ได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูอีกทีกันวันพรุ่งนี้นะครับผมว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ฟุกไปแล้วครับผม บ๊ายบาย ก็เมื่อคืนนี้ฟุกรู้สึกว่าฟุกไม่รู้ว่าประคบแรงไปหรือเปล่าตรงหัวคิ้วอะมันเลยทำให้เราแบบตื่นเช้ามาอะไรเงี้ยมันก็เจ็บๆตรงหัวคิ้วมากขึ้นมันเจ็บแบบหน่วงๆเจ็บแป๊บๆรู้สึกว่ามันแบบพอหันซ้ายหันขวาก็แบบเหมือนมีอะไรแบบอยู่ข้างในอย่างเงี้ยตลอดเวลา ฟุกก็แบบแอบกลัวๆเหมือนกันว่ามันจะเป็นอะไรไหมแอบกังวลอยู่เหมือนกันนะเลยต้องไปไปถามเพื่อนที่แบบเขาเคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยว่าอาการแบบนี้มันเป็นยังไงแต่เพื่อนเขาบอกว่าก็เป็นอาการปกติอย่าคิดมากนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วฟุกก็แบบ ไปถามที่คลินิกคลินิกเขาก็บอกว่ามันไม่น่าจะมีอะไรหรอกเพราะว่ามันแบบ ตรงหัวคิ้วเนี่ยมันไม่ได้แดงอะไรเงี้ยถ้ามันแดงหรือว่าอะไรเงี้ยอันนั้นก็ควรจะแบบ ไปหาหมอแต่นี่มันก็แบบปกติแหละ เขาก็บอกให้เราประคบกันต่อไปแล้วก็กินยากินยาแก้ปวดแล้วพอกินยาแก้ปวดก็โอเคขึ้นครับมันก็ไม่ได้ปวดแล้ว ก็ความจริงวันนี้ฟุกก็ต้องเออเป็นวันที่ห้าใช่ไหมที่เราต้องถอดเฝือกเดี๋ยวฟุกขอไว้อีกสักวันหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาถอดเฝือกกันดีกว่าเดี๋ยวถ้าไงวันนี้ฟุกไปแล้วนะครับเดี๋ยวมารอติดตามผลอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับ สภาพของวันที่หกนะครับผมก็วันนี้เป็นวันที่ฟุกถอดเฝือกกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ตื่นนอนมา ก็รู้สึกว่าหลังจากที่ถอดเฝือกมาความรู้สึกก็ กังวลอยู่เหมือนกันเพราะว่าเหมือนรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างอะไรจากที่ เราก่อนทำเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีแอบกังวลอยู่เหมือนกันแต่ว่าที่คลินิกเขาก็บอกเลยว่าอาการบวมเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์เลยกว่าที่จะยุบก็กว่ายุบยุบยุบช้ายุบเร็วก็ขึ้นอยู่แต่สภาพของแต่ละบุคคลนะครับผมร่างกายของแต่ละบุคคลซึ่งร่างกายฟุกก็โอเคเป็นคนที่แบบเป็นแผลง่ายหายยากด้วยอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้เป็นเบาหวานนะเพื่อนๆก็ รอดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยว ก็ พรุ่งนี้แหละก็คงจะมาดูผลอีกทีนึงเพราะว่าฟุกคิดว่าอาจจะอัดคลิปตั้งแต่จนกว่าจะครบหนึ่งอาทิตย์อะ แล้วก็มาอัดอีกทีหนึ่งก็อาจจะเป็นตอนที่ก่อนจะตัดไหมแล้วก็หลังตัดไหมนะครับตอนนี้คือแยกไม่ออกจริงๆว่าที่ หน้าบวมเนี่ยมันบวมจริงๆหรือว่าหน้าฟุกอ้วนเหมือนกันเพราะช่วงนี้ฟุกก็อ้วนขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามารอดูผลอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับผมวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย อ่าเพื่อนๆครับและนี่ก็เป็นสภาพหลังจากที่เราไปผ่าตัดครบกันมาหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับผม ก็ยังรู้สึกว่า หน้ายังอ้วนอยู่เหมือนเดิมเลยยังบวมอยู่เหมือนเดิมเลยอะ ทำไมเพื่อนบางคนของฟุกเขาแบบลดบวมไวมากเลยของฟุกยังแบบ ยังยังคงสภาพนี้อยู่เลยอะ หน้าอ้วนๆจมูกโตๆอยู่เลยอะ <laughs> แล้วตอนนี้ฟุกก็แบบเบื่อโจ๊กมากๆเลยกินมาจะอาทิตย์หนึ่งแล้วอะตอนนี้ฟุกอยากกิน สปาเกตตี้ชาบูหมูกระทะพิซซ่าอยากกินชาไข่มุกอยากกินทุกอย่างเลยอะแต่เอ้ยหรือว่ากินได้แล้ววะครบอาทิตย์หนึ่งแล้วอะกินได้แล้วละมั้ง ก็ <laughs> หนักจังเลยกล้องสั่นนี้ไม่ได้อะไรนะมือฟุกสั่นมากแล้วกล้องฟุกตัวใหญ่ไง เออก็เดี๋ยว ฟุกจะมาอัปเดตอีกทีก็ตอนผ่าเอ้ยไม่ดิเดี๋ยวฟุกจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งตอนที่จะก่อนตัดไหมสักวันหนึ่งแล้วกันว่าตอนนั้นมันจะยุบบวมลงหรือยังอะไรนะครับ ก็ เมื่อวานก็โทรไปงอแงกับแม่มาแล้วแม่ก็บอกว่าอย่าคิดมากก็เดี๋ยวก็อืมใช้ระยะเวลาแหละ นั่นแหละเดี๋ยวมารอติดตามผลอีกทีก่อนที่เราจะไปตัดไหมนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาอัปเดตทีหนึ่งว่ามันออกมาเป็นยังไงเพราะตอนนี้ มันบวมไม่ไหวจริงๆอ่ะฟุกเครียดเหมือนกันนะเนี่ยงั้นเนี่ยวันนี้ฟุกไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย และนี่นะครับก็เป็นสภาพหลังจากที่เราได้ไปเสริมจมูกกันมาเป็นระยะเวลาครบสองอาทิตย์แล้วแล้วซึ่งเมื่อวานฟุกก็ได้ไปตัดไหมกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็พบว่าแผลเราก็ยังมีอาการแฉะเนื่องจากฟุก เผลอมีน้ำมูก ซึ่งเป็น เป็นการแพ้อากาศนั่นแหละน่าจะเป็นก่อนตัดไหมสักวันหนึ่งซึ่งเรากินยาไม่ทันแล้วด้วยอะไรเงี้ยเฮ้ยความรู้สึกมันมีอะไรติดปากเลยหรือเปล่าเราทาลิปเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องเดียวเนี่ยก็ความรู้สึกว่ายังถามว่าจะพอใจกับทรงจมูกแล้วหรือยังอันนี้ผมยังตอบไม่ได้จริงๆทุกคนเพราะว่า ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันหายบวมสนิทหรือยังมันดูเป็นทรงหรือยังด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะประมาณเนี้ยครับ นะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงเราต้องมารอดูผลอีกทีตอนครบระยะเวลาหนึ่งเดือนนั่นแหละโอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวงั้นวันนี้ฟุกกลับเลยนะครับเอ้ยกลับเลยอ๋อเพราะฟุกต้องกลับบ้านต่างจังหวัดไงเลยนี่เลยรีบมาอัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวงั้นวันนี้ฟุกไปแล้วนะครับผมอุ้ยพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วไปแล้วครับผมไปแล้ว และนี่นะครับก็เป็นการอัปเดตจมูกตอนที่เราบอกว่าจะมาอัปเดตตอนจมูกเราครบหนึ่งเดือนใช่ไหมทุกคนซึ่งฟุกก็ได้ปล่อยให้เวลามันเลยเถิดมาถึงสามเดือนเลยนะครับน่าจะใช่มั้งสามเดือนเพราะว่าเราเริ่มทำจมูกตอนกรกฎาคมสิงหากันยาตุลาโอเคครบอ่ะโอเคมันก็ประมาณสามเดือนนะครับทุกคนก็จมูกทรงที่ได้มาก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ นี่เลยครับ ก็เป็นทรงที่ธรรมชาติมากมากเลยฟุกไม่รู้ว่าธรรมชาตินี่คือ มันมีหรือเปล่าหรือว่ามันไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมเลยนี่ฟุกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าพอได้ถ่ายรูปก็โอเคก็ดูมีสันขึ้นมาเพราะว่าที่ทำมาคือหมอเขาเพิ่มบอกว่าเขาเพิ่มให้ฟุกได้แค่สันนะเพราะว่าจมูกฟุกเป็นคนที่เนื้อน้อยมากๆอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างนี้ซึ่งโอเคมันก็โอเคนะสำหรับฟุกอะมันก็ไม่ได้แย่เลยขนาดนั้นก็เป็นธรรมชาติดีนะครับทุกคนก็หลังจากนี้แล้วก็ในอนาคตต่อไปฟุกก็ไม่รู้ว่าจมูกฟุกจะ ไปทางไหนหลังจากที่มันครบหนึ่งปีแล้วว่ามันจะรัดแกนใช่ไหมทุกคนฟุกก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องมีการเพิ่มเสริมเติมแต่งอะไรในอนาคตอันนี้หรือเปล่าฟุกก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ก็ยังไงฟุกก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามดูฟุกมาตั้งแต่เริ่มทำจนถึงตอนนี้เลยนะครับก็ยังไงฟุกก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe เพื่อให้ฟุกมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพราะว่าหลังจากต่อไปเนี่ย ก็น่าจะมีคลิปหลายๆคลิปแล้วแหละเพราะว่าหลังจากนั้นก็คือฟุกไม่มีคลิปมาเลยใช่ไหมก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ <laughs> ไปแล้ว